เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงปานจิตวัฒนายากรข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ แปดสิบสาม ปี คุณหญิงปานจิตวัฒนายากรเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นบุตรีพระพิบูลไอสวรรค์เปรียบสุจริตกุลกับนางวิจิตรสุจริตกุล ด้านครอบครัวสมรสกับนายสวัสดิ์วัฒนายากร อดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีบุตรหนึ่งคน คุณหญิงปานจิตวัฒนายากรเข้าศึกษาที่โรงเรียนสตรีอัปสรสวรรค์และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจากนั้นได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเริ่มเข้ารับราชการที่กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จนเกษียณอายุในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในตำแหน่งผู้ช่วยปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณหญิงปานจิตวัฒนายากรเป็นพุทธมามกะที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและเป็นผู้มีความจงรักภักดีร่วมกิจกรรมการกุศลและมูลนิธิต่างๆอยู่เสมออาทิเป็นกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงเป็นอาสาสมัครร้านจิตรลดาและเป็นคณะกรรมการการจัดงานออกร้านคณะภริยาองคมนตรีสภากาชาดไทยเป็นต้น